รวมตัวรวมตัวเดี๋ยวดิ มาอย่างงี้ดิ ไหนไอ้โลอะ ตัวรวมตัว จับเป็น ใช้แต่มีดนะเว้ยรวมตัวดิไอ้โก้ เฮียนี่ ก็มึงหลุดอ่ะ กูห้ามปัดทำไมมึงไม่บังคับมาจ๋าเร็ว เฮ้ยไอ้เฮียโก้อยากเป็นเหรอจ๊ะ เฮ้ยจะหนีไปไหน ไหนละจ๊ะ ไหนจ๊ะ เอาเฮียมึงเป็น ก็มึงเป็นอ่ะถูกไหมอ่ะ แปลได้ แปลเป็น
Chain Slugger.
อ้าว